สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ของพ่อจะมี พิธีรดน้ำกราบขอขมาของหลวงปู่ที่วัดแสนสุขสันติธรรมของเราค่ะ
ค่ะ ตุ๊กตานะคะ
อันนี้บารมีหลวงปู่สุขค่ะ
ตาฟีเวอร์ค่ะ อยู่ที่วัดแสนสุขสันติธรรมนะคะตอนนี้
ในช่วงเช้า จาก7 โมงเช้าก็จะเป็นพิธีตักบาตรพระสงฆ์ค่ะ ก็จะเชิญชวนพี่น้องลูกศิษยานุศิษย์ ทุกคนทุกท่านมาร่วมพิธีกราบสักการะหลวงปู่ในวันนี้ค่ะ เชิญข่าวไปชมข้างในได้ค่ะ
เชิญไปชมบรรยากาศกันค่ะ
พิธีพุทธาภิเษกตอนนี้หลวงปู่กำลังพุทธาภิเษกหนุมานกับผ้ายัน กำลังทำพิธีอยู่ค่ะ นี้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่
กำลัง
มาเยอะเลยค่ะวันนี้โรงทานก็เยอะ
ค่ะ โรงทานกำลังทยอยมาแล้วนะคะ ชมบรรยากาศด้านในค่ะคนกำลังทยอยมา ตักบาตรตรงนี้ ตักบาตรตอนเช้าประมาณ7 โมงเช้านะคะ
เชิญ พี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ถ้ามีเวลามาทันก็มาตักบาตรด้วยกันนะคะ แอดมินอีกหนึ่งคนของ
แอดมิน
รายงานตัว
สวัสดี
สวัสดีครับผม
แอดมิน
เด็กบ้านใหญ่ซอย6เก่าครับ
หัวใจว่า
นี่เป็นอาจารย์ต้นของเราค่ะ
วันนี้เดินดำเนินการ โดยอาจารย์ต้น
มาทางนี้หน่อยหาเจ๊หมูหน่อย
เจอสมาชิกกันหน่อยค่ะ
อันนี้จะมาพามาทักทายอีกหนึ่งท่านค่ะ เจ๊หมูรายงานสวัสดีค่ะเจ๊หมูค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข้างในก็จะเป็นพิธี
ตอนนี้พิธีใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เรามาอยู่ เชิญชมค่ะเชิญชม
ทำแล้วค่ะ ทำแล้ว เรารอรายชื่อก่อนว่ามันจะมีกี่คน เราก็ทำสลาก
ชมสดๆกันค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัด
ว่างเปล่าไปด้วย เพราะว่า
แสนสุขสันติธรรมนะคะ
ทำไปแล้ว
วันนี้หลวงปู่สุขเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวนะคะ ตอนนี้เวลา7 โมง
ก็จะเป็นการเสร็จพิธีของพิธีพุทธาภิเษกนะคะ
ค่ะต่อ ค่ะ7 โมงแล้วต่อไปก็จะเป็น
พิธีตักบาตรค่ะ
ตักบาตร ทำบุญตักบาตรกันค่ะ ลำดับต่อไป ฝากประชาสัมพันธ์จากกลุ่มเราด้วยนะคะ กลุ่มคนรักปู่สุข
วันนี้จะมีการไลฟ์สดประมู
คนรักปู่สุข ยโสธโร
ลหนุมานเลขสวยด้วยนะคะรอประมูลทางด้านในกลุ่มได้เลยนะคะ
ค่ะ มีหนุมานแล้วก็มีพายันด้วย
มีผ้ายันค่ะ
มีเลขสวยๆมา ไว้ให้พี่น้องได้
ร่วมประมูล
ร่วมประมูลกันค่ะ หลวงปู่เมตตาพรมน้ำมนต์นะคะ แล้วก็
ดีใจกับท่านที่มียอดในครั้งนี้ด้วยนะคะ
โปร ยข้าวตอกโปรยดอก ดาวเรืองก็เป็นสิริมงคล ในวันนี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหลวงปู่สุขนะคะ วัด แสนสุขสันติธรรมค่ะ
และก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามากลุ่มของเรานะคะ
สาธุ ค่ะรดน้ำมนต์กันค่ะ สาธุ
ใครจะรดน้ำมนต์ครับมารดน้ำมนต์นะครับ
ได้อยากอาย
เอกพระคุณพระครู
ตามนั่นแหละ
น้ำมนต์นะครับมาหน้านี้เลยมา หลวงพ่อพระครูรดน้ำมนต์ให้มาใครรดน้ำมนต์มา
ใครอยากรดน้ำมนต์ หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตตั้งแต่ตี 5ประมาณตี 5นะคะ เพิ่งเสร็จตอน7 โมงเมื่อกี้นะคะ เป็นอันเสร็จพิธี ใครที่จองทันก็ ยินดีด้วยนะคะ
และที่เหลือทางวัดก็จะมีให้จองหน้างานอีก30 ตนนะคะของหนุมานค่ะ แต่จะต้องจับฉลากเพราะว่ามีคนรอมาจองเยอะอยู่ค่ะ โอ้ย มีดดาบ สวยแท้เนาะ เนี่ย
ดาบจานต้น เกี่ยวซับ
เนี่ย
วันนี้มีการแสดงดนตรีของ
เด็กนักเรียนประสงค์วิทยา
นักเรียน ด้วยนะคะ ค่ะ
ลำอวยพรหลวงปู่ค่ะ
ใครที่เสร็จงานเสร็จการตอนเช้า ก็สามารถเดินทางมากันได้อยู่นะคะ น่าจะทันอยู่ยังไม่สาย
โดยเฉพาะโรงทานลูกศิษย์หลวงปู่ของเราวันนี้มามากเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ ลงทานเยอะมาก
ด้วยความศรัทธา
เงินที่ประมูลเลขสวย หนุมานแล้วก็ผ้ายันในวันนี้
และทุกสิ่งทุกอย่างก็ถวายหลวงปู่ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ หลวงปู่ก็จะนำเงินส่วนนี้ไปทำ สาธารณประโยชน์ต่อไป เราก็จะเป็นผู้ที่ร่วมทำบุญกับท่านด้วย แอดมินตุ๊กตาฟีเวอร์ขอฝากกลุ่ม น้องๆไว้กลุ่มนี้นะคะ
และท่านที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ขอเชิญเข้ามากลุ่มของคนรักหลวงปู่สุขของเราได้เลยค่ะ
ค่ะ ดึงเพื่อนๆพี่ๆเข้ามา ร่วมกิจกรรมกันค่ะ เราอยู่กันอย่างเป็นครอบครัว มีอะไรปรึกษา กันได้ในกลุ่มเลยนะคะ
เสร็จพิธีต่อจากนี้ก็จะขอเชิญไปร่วมพิธีตักบาตรพระสงฆ์กันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ทีมงานแป๊ะโคราช Channel